กลับมาที่จอคอมครับ นั่งครับ มีอะไรมากครับ มีเท่าที่คุณเขียนเลยครับเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำเลย มาดู อันนี้เกมไว้เล่นแก้ระบายเขียนนะครับ อันนั้น แมงเน่า เข้าไปแล้วก็เสีย นี่ก็ Facebook นี่ก็ Skype นะครับ นี่ Google นะครับ เยอะแยะครับ นี่โฟโต้ผมเข้าไปดูครับ มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ บางคนก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่มีครับ รู้ไหมครับทำไมผม ตรงนี้มันจะไม่มี เพราะผม ลบทิ้งครับ ผมเผลอลบทิ้งกลับไปที่หน้าจอ เหนื่อยมากครับ โอเคครับ จบคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ2 นิ้ว อย่างดีกว่า สงสัยคนหลายคนอาจจะถาม นี่คืออะไร นี่คือหนึ่งอย่างไร้สาระ นี่คืออะไร นี่คือที่ต่อเมม โอเค นี่คืออะไร นี่คือ ที่หนีบไง อันนั้นไง คุณคงจะรู้แหละ ที่คันหนังสือไม่ใช่ ไม่ใช่เดา คุณอยากจะรู้แบบ นี่เป็นแผ่นเกมที่ผมบอกไป จะเปิดให้ดูแบบ มองโค้ดนะมองโค้ด แล้วคุณมองวันหมดอายุครับ ใช้ไอเทมนั่นไง52ครับ เงือบครับ เงือบเลย โอเคครับ bye bye see you again ติ้งตอง ปิงปองชาบ